วันนี้รถเกี่ยวพังครับต้องถ่ายข้าวออกก่อนนะครับเพื่อเอาไปซ่อมนะครับ ก็เกี่ยวไม่เสร็จนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วครับ วันนี้ข้าวก็เต็มนะครับ เอาขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้ ต้องถ่ายข้าวออกก่อนนะครับเพราะต้องเอารถเข้าไปซ่อมที่ในบ้านนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ เวลาเกือบเที่ยงคืนครับทุกคน ถ่ายข้าวออกครับ รถเกี่ยวพังครับไม่ไหวครับทุกคน